ไปกันพี่น้องสวัสดีสบายดี เอฟ ซี สุขุสุคน ขอโชคขอลาภนำเพิ่นเลยพี่น้องเอาไม่ดอกไม้นี่พอนนี่เด้ นี่เอาดอกไม้ก่อนนี่เด้นี่นี่งามมาเลยโอ้โหงามกระเดกกระดอ เอาเอา ดอกไม้ งามมาเลยดอกขุดพี่น้องเอ้ย บ่ได้อึดแถวนี้บูสมบูซาเด้อพรเด้อให้เพิ่นเบิ่งแยง ให้โชคให้ลาภพุ่นดอกไม้ เอาสิไปขอเอาโชคเอาลาภนำเพิ่นเด้อพี่น้องน้ำเจ้าป่าเจ้าเขาเด้อ ให้เพิ่นให้โชคให้ลาภนะพรเนาะ ได้ได้นี่หลายนี่ลูกนี่ เห็ดเป็นห่วงเป็นห่วงแห้งงามให้เพิ่นนะเด้ เด็ดเอาเป็นห่วงใหญ่ๆใหญ่ๆนะให้เพิ่นนะ ไปพันนี่ ไปกันเพิ่นสิพาไปขอเลย อยู่หม่องเพิ่นเคยได้พรว่ะ หม่องเพิ่นหม่องพระพร เขาเคยขอในหัน ได้เท่าหนึ่งแล้วบางทีเพิ่นให้
ลงเอากกม่วงเลย
ฮะ
เอาในกกม่วง
เออ
เมื่อนา เงี้ยผักเงินมาให้ ยังบ่มั่นใจไปขอเพิ่น
มือใด
เงินแววขับเงินมาให้นะ
บ่
บ่มั่นใจ
ได้มียังล่ะ โอ้ลุยน้ำก่อน
ตรงกับเลขเงินนั่นแหล้ว
เชื่อว่ามันสิเป็นเลขอันนั้นเนาะ หนึ่งไว้ อันนี้ก็คำนะได้พี่น้องไว้หาโมงยังได้พอเลย ห้าโมงอะไรนี่ มาขออันนี้ผัดพ่อเฮ็ดชนะพร <laughs> มาขอโชคขอลาภผัดพ่อเฮ็ดซะเด้อ ลองไปอย่างไรนะพี่น้องเอ้ยคนเฮา ฮะ อันนี้เฮ็ดอะไรนี่ เฮ็ดหยังนี่พรแม่นบ่เฮ็ดเออเฮ็ดละโงกพี่เบื่อ คิดว่าเฮ็ดปวกซะดอก ผ้าได้ซะ มีดได้ซะ ไปแม่พร ไปเอามีดแม่ ไปเอามีดไป คอยสิหาเฮ็ดถ่าไป มักหญ้าหลายอันนี้นี่ป้า คอยหาเฮ็ดถ่าก็เด้อ
มื้อน่ะบ่มั่นใจก็ขอเอาในนี้
บ่ นี่มือนั่นก็ได้นี่นี่ ได้เห็ดเพาะนี่เห็นบ่นี่เด้นี่เด้ นี่ แก่หมดเลยพี่น้องเอ้ยเห็ดเพาะก็ได้ อ้าแดด แดดกล้าคือโทษแพ้อัดหนาออกพอเดียวแดดเท่แดดว่ามันก็นี่ ให้น้องพรเพิ่นขอสุขขอลาบนี่ เราน้ำเพิ่นเจ้าตีนเจ้าฐานแถวนี่ เจ้าป่าเจ้าเขาได้ โปรดภัยน้องพรเนี่ยเด้อโปรดภัยขาน้อยเนี่ยเด้อ ให้มีให้โชคให้ลาภ ให้เฮงเนี่ยเด้อ โอ้ยเย็นเลยเนาะหม่องนี่เนาะโอ้หม่องเพิ่นอยู่เย็นเนาะ ห่มหมักม่วงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ น้องพรเพิ่นเฮ็ดเป็นอยู่ดอกนี่ เคยเฮ็ดอยู่ได้นี่น้องพรกะ มื้อนั้นเพิ่นก็ขึ้นบอกคอยก็จังถือนะทางแมวนำ บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด้อพี่น้องคนเฮาก็คอยเป็นคอยไปนี่แหละ เบิ่งนำกันนี่แหละไผมีโชคก็ถึกเนาะพรเนาะ ไผบ่มีโชคก็บ่ถึกว่าซี่ซะ โชคไผมันมันเด้ออันนี้ บุ้งกือ ไปอยู่ที่มันจะไปย่านมันนะพร หูแตงอยู่ได้น้องพรกับพี่น้องเลย เพิ่นเคยเคยขอน้ำเพิ่นเด้ เพิ่นก็เลยฮู้จักเนาะ ลมเย็นดีเลย ห้าโมงเด้อพี่น้องเด้อคอยสิรีบเมื่อแล้วสิรีบลงคลิป แล้วแต่ดวงไผดวงมันเด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้แล้วแต่ความเชื่อถือของไผของมันเด้อ เนาะพร ดวงดี ไปขี่กับพ่อเฮ็ดคือเพิ่นว่าเลย ไปหาเฮ็ดกับพ่อขี่กันดวงบ่ดี <laughs> เหมือนพ่อพร อืมได้เอาใจเทียนเด้พรมันจังบ่อันน่ะ ไปมาบังซอยมาไหม ย่านกับไฟมันหมดเนาะ ขึ้นไปเอาน้ำข่อยอีกเด้อกับไฟนะมามาปาไปใส่ ซื้อให้ดอก ผักติ้วขาวตัวนี้เนาะ ลุกไป เพิ่นมียางอยู่บ่ล่ะ อืมนกเข้าห้องใส่ละ เอาตัวนี้ออกก่อนฮะ จังบ่ ทาอีกบ่
ตัวหนังสือคือน้อยๆว่ะ
ใช่ เบิ่งกันนี่แม่นี่ มันจะเห็นได้นี่นี่นี่ เห็นยังล่ะ เห็นบ่พร หันกล้องหนาเลยพี่น้อง ป้าต่อ บุงเอารูปใหม่รูปใหม่ ใช่เลยเห็นใช่เลย ใช่คนคืนบ่เห็นบ่ เพิ่นบ่อยากให้ข่อยบ่เอาเลยบ่บ่เลยว่า ใช่ เออ อันนี้ อีหยังแหละนะ มีศูนย์บ่ นั่นบ่ จักเลขยังเนาะเนี่ยเนาะ
อยู่ใกล้เคียงกันเลขคล้ายๆกับเลขศูนย์
อืม
ครับ
คล้ายๆคือเลขศูนย์เนาะ หักมันจะคือเลขหกนำเนาะ เอาเพิ่นนักสิให้ให้โชคให้ลาภเนาะ
อืม
ฮะ เออว่ะ หกได้
ผมเดินมาใกล้ๆกับเลขศูนย์
เนาะ ศูนย์ตัวเดียวเลยเนาะ ใส่
สองตัว
ใส่นี่ ใส่ตัวเดียว เบิ่งกันไปพี่น้อง ศูนย์เจ็ดหรือศูนย์หนึ่ง
นี่เป็นเป็นเลขหนึ่งตัวเทิง ตัวนี้เลขศูนย์ ตัวนี้เลขเจ็ด หรือว่าเลขยังวะ น้อยโพด
มันน้อยโพดเลยพี่น้องเลยอ่ะ เอาพอเนาะ มันอยากน้อยโพดพี่น้องอืม
ตัวเทิงน่ะก็เห็นอยู่ตัวเทิง ตัวเทิงนี่ก็มัน เทิง
เอา เบิ่งเด้อใจพี่น้องเบิ่งเด้อนี่เอาเบิ่งเอาเห็นบ่ ใครเห็นเลขยังเอาเด้อ นี่เด้
คล้ายกับเลขหกแต่เบิ่งนะ
อืม
เบิ่งอยู่ในหน้าจอใหญ่
ทางลมมีเลขหนึ่งนะนี่นี่นี่ มือเขากับบนิ่งแล้วมือสั่นแล้วนะ เห็นละเบิ่งเอาเด้อทุกคนเด้อ เอาโซ่ไผ่มันมันเด้อเบิ่งเอา
เจ็ดหรือหนึ่งไม่น้อย
เออ เลขหนึ่งเลย หนึ่งกับเจ็ดอันเดียวกันเลยเอา เอาลาไปเด้อคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้า โชคไผ่มันมันเด้อเบิ่งเอาเด้อจ้าทุกคนเด้อ